สวัสดีครับผมผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระรามสองนะครับวันนี้เราก็กลับมาพบกันนะครับกับล้อแท้ติดรถนะครับที่กำลังเป็นประเด็นกันอยู่เลยนะครับตอนนี้นะครับผมเป็นล้อที่เรียกได้ว่ากระแสรุนแรง นะครับตัวนี้นะครับเป็นล้อ Corolla Cross นะครับผมอ่านะครับวันนี้เราก็เพิ่งมีไลฟ์ไปด้วย นะครับผมก็ก่อนหน้านี้ก็มีขายไปหลายชุดแล้ว นะครับผมอ่าส่วนใหญ่ผมก็ขายทั้งสิ้นนะครับก็มีท่านประธานขายไปชุดหนึ่งนะครับผมอ่าก็ลูกค้าก็ประทับใจกันไปนะครับก็ยังไงก็ถ้าโอกาสหน้านะครับก็กลับมาใช้บริการกันต่อได้ นะครับตัวนี้นะครับผมได้มานะครับเป็นล้อพร้อมยาง นะครับแต่ว่าตอนนี้ผมลอยแม็กไว้นะครับพอดียางลูกค้าขอแบ่งไปนะครับผมแต่ไม่เป็นไรถ้าท่านมาซื้อล้อเราเนี่ยเรามียางขายด้วย นะครับลูกค้าท่านใดนะครับที่กำลังออกรถ Corolla Cross นะครับที่เป็นขอบสิบเจ็ด นะครับอยากเปลี่ยนเป็นขอบสิบแปดลายตัวนี้ตรงรุ่นเขา นะครับหรือจะเปลี่ยนไปใส่แคมรี่ก็ได้นะครับเอาผ่านก็ได้ได้หมดนะครับงบประมาณก็บวกลบกันไป นะครับเดี๋ยวเรามาดูหลังล้อกัน นะครับหลังล้อ นะครับหลังล้อก็จะต้องมีตราโตโยต้าเห็นไหมครับโลโก้สามห่วง นะครับโตโยต้านะชัดเจนนะครับผมแล้วก็เป็นขอบสิบแปดกว้างเจ็ด นะครับอ่านะครับ ขอบสิบแปดกว้างเจ็ด นะครับผมตัวนี้นะครับถ้าท่านใดสนใจติดต่อมาได้ นะครับผม ทั้งชุดนะครับล้อพร้อมยางนะครับผมขายอยู่ประมาณ สองหมื่น กว่าบาทนะครับบวกลบแล้วแต่สภาพยางนะครับตอนโทรมาถามดีๆนะครับผมว่าเออเรามียางตัวไหนอยู่บ้างเดี๋ยวผมแนะนำให้นะครับยังไงก็ราคานะครับ มันมีบวกลบแล้วแต่ช่วงแล้วแต่จังหวะบางทีท่านคุยกับเราไว้นะครับ ก่อนล่วงหน้า สองสาม เดือนนี้ไม่ได้จองไว้พอล้อมาปุ๊บเนี่ยมันคนละราคาแล้วนะครับชุดนั้นมันคงไม่ได้อยู่รอนะครับมันถูกขายไปแล้วก็ต้องคุยราคาใหม่ เพราะฉะนั้นการที่เราวางเงินมัดจำไว้เนี่ยมันก็มีข้อดี นะครับคือทำให้ ลูกค้าเนี่ยการันตีมีล้อนะครับชุดที่เราคุยกันเนี่ย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับรถท่านจะออกเมื่อไหร่ว่ากัน นะครับหน้าร้านเราเป็นเต็นท์สีขาวแดง นะครับร้านอยู่พระรามสองบางขุนเทียนนะ อยู่เลยซอยเทียนทะเลยี่สิบเอ็ด สองร้อยเมตรนะครับไม่ต้องเข้าซอย นะครับช่วงนี้นะครับโควิดกำลังมานะครับผมยังไงก็ดูแลรักษาสุขภาพนะครับไปไหนมาไหนก็สวมแมสของผมก็สวมนะแต่เพียงแค่ว่าตอนไลฟ์ก็ขออนุญาตถอดหน่อยแล้วกันเพราะว่าเวลาพูดผ่านแมสมาที่เสียงมันเบา นะครับแต่ว่าร้านเราก็มีมาตรการป้องกันนะครับไม่ต้องกังวลมีทั้งเครื่องวัดอุณหภูมินะครับมีนู่นนี่นั่นนะครับครบหมดนะครับคัดกรองมาอย่างดีนะครับก่อนเข้าร้าน นะครับคลิปนี้นะครับผมก๊อฟนะครับขอฝากไว้เดี๋ยวคลิปหน้าโอกาสหน้าเรากลับมาพบกันใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ